Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันจันทร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ ยามเช้านะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ หลังท่าน้ำวัดสายมาใต้นะครับสะพานพระนั่งเกล้านนทบุรีนะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ผองเพื่อนผ่านทางคลิปนี้นะครับ ให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะฮะเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ แล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระยามเช้ากันนะครับ เช้านี้ก็มีลุงสมพงษ์พี่มาลีนะฮะคุณจอยนะครับน้องโชกุนนะครับ มาร่วมกันนิมนต์พระใส่บาตรกันนะครับ มารับพรพระยามเช้ากันได้นะครับ เชิญครับ
ยะถา วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต เจริญพร
Sawa, sawa.
สาธุ โยมรับพรนะ สุขีทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
เจริญพร
อภิวาทนสีลิสนิจจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังพลัง
สาธุ สาธุ
อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอส่วนบุญที่ข้าเจ้าทำสำเร็จอันนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ตัวข้าพเจ้าภรรยาบุตรญาติผองเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ ครับ 10 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ วันนี้อากาศเย็นขึ้นมานิดนึงนะครับนะฮะเห็นเขาบอกว่าจะเย็นอีก 3 วันหลังนั้นจะร้อนสุดๆเลยนะครับ โอเคไงก็ดูใจกันไปนะครับ แล้วฝุ่น PM ก็จะกลับมาอีกแล้วกันนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ <laughs> พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเรานะครับ อย่าลืมแบ่งเวลาออกกำลังกายกันบ้างนะครับ เพื่อนๆ ช่วงนี้ก็อากาศดีแล้วนะครับ ฝุ่น PM ลดลงนะครับ ว่างๆก็ออกกำลังกายรักษาสุขภาพเข้าไว้นะครับ ท้ายสุดนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะ ทุกคนทุกท่านกับคลิปนี้นะครับ แล้วก็อนุโมทนาบุญกับพี่ๆในคลิปวันนี้ด้วยนะครับนะฮะพี่มาลีนะครับ น้องโชกุนนะครับ ลุงสมพงษ์นะฮะ คุณจอยนะครับนะฮะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ แล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
게 다 잘 맞아서 가끔만 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 내 손을 잡아줘.